ไอ้เจ้าโอ้ยนั่นมันตัวอะไรน่ะ
อู้ควายไงไม่เคยเห็นควายหรือไง
โอ้ยแล้วควายทำไมมันมีงวงล่ะ
อืมมึงก็ไปถามคนที่ขี่เลยไป
หลบหน่อยจ้าหลบหน่อยจ้าช้างมาแล้วจ้าเออโอ้ยช้างช้างพองโอ้ยถ้ามึงจะใส่ขนาดนั้นมึงไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้ไหมเพื่อนมึงดูตัวอย่างกูนี่อันเดียวก็เกินพอ
อืมพวกนายอะหลบไปเลยดูฉันนี่
โอ้ยมันอยู่ไหนวะนั่นน่ะกูคลำหาอยู่ตั้งนานนี่ไงล่ะในที่สุดกูก็เจออย่าเผลอออกมาเพ่นพ่านนะลูกกูอายเขาโอ้ยนี่สาบานได้เลยว่าไอ้นี่ไม่ใช่ตีนเด็กแต่ว่ามันคืออะไรวะเนี่ยหัวไชเท้าก็ไม่ใช่แครอทก็ไม่น่าจะใช่แล้วมันคืออะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะทุกคนเอาเฮ้ยไปทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
เออพวกหนูก็แค่อยากจะมาช่วยทาสีก็แค่นั้นเองค่ะ
โอ้หมดกันเลยสีทาบ้านกูแล้วมันจะล้างออกไหมล่ะนั่นน่ะโอ้คนอย่างพี่นะเหรอขับอย่างเดียวมันก็ไม่เฟี้ยวดิครับน้องๆนี่มันต้องบินไปด้วยมันถึงจะสุดโอ้สงสัยมันคงจะอัดมาเต็มคาราเบลเลยล่ะโอ้เพื่อนมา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 ถ่ายเซลฟี่กันหน่อยยิ้มนะหนึ่งสองสามชีสแล้วแล้วอยู่ไหนล่ะลูกกูนะโอ้สุขใดไหนเราจะเท่าตัวกูขอนอนก่อนละกันขอบโอ้ชิบหายละข้าววินแค่ห้าสิบบาทกูต้องมาแบกเตียงให้มึงด้วยหรือเนี่ยอืมศิลปะอยู่ที่ใจความบรรลัยอยู่ที่มืออืมนี่กูนั่งตัดเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเพิ่งจะได้แค่นิ้วเดียวเองอืมโอ้ไม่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 อย่านะวีอืมอย่าได้คิดนะวีอืมเดินไม่เป็นเลยนะวีอืมโอ้นี่มันบ้านใน Minecraft หรือเปล่าวันเนี่ยแต่ว่าทำไมมันดูแปลกๆวะกูอยากรู้จังใครเป็นคนออกแบบมันเนี่ยอืม
อุ้ยนี่มันคืออะไรอะเพื่อนเราขอจับได้เปล่า
อย่านะมึง อย่าจับนะมึง
อุ้ยกูไม่จับก็ได้กูบีบ
แล้วกันไอ้เจ้าเฮ้ยนี่นี่ลุกให้หนูก่อนได้ไหมหนูรีบหนูปวดขี้หนูไปไม่ได้ไม่ลุกใช่ไหมหนูจะปล่อยตรงนี้แล้วนะเฮ้ยตอนนี้กูเมาละกูไม่ไหวละกูขอกินน้ำผึ้งมะนาวก่อนละกันจวบเออชิบหายละนี่มึงกินน้ำยาล้างจานเข้าไปแล้วนั่นน่ะเฮ้ยขอเล่นหน่อยเดียวก็ไม่ได้ยืมแป๊บเดียวเนี่ยโอ้อย่าร้องไห้เลยโอเอโอเออย่านะอย่าร้องไห้เลย
เย้ในที่สุดก็วาดรูปน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วอืมแม่จ๋าแม่จ๋าเหมือนไหม
อืมเจอ โอ้นั่นมันวาดรูปน้องหรือน้องโดนวาดเนี่ยโอ้ย
อืมนี่แหละนะที่เขาบอกว่าความเหมือนที่แตกต่าง
เออเจอ อ่ามึงใส่นั่นแหละเหมือนจริงๆ แต่ว่าหมวกมึงเนี่ยมันไม่ใช่หมวกกันน็อกสักหน่อยมึงจะทำแบบนั้นไม่ได้นะห้ามขุดจิกุ้งในวัดเหรอโอ้ไม่ได้หรอกตาต่อตาฟันต่อฟันนี่กูเขียนติดแม่งไปเลยห้ามบิณฑบาตนอกวัดละกันออกมาเจอกูแน่ เมื่อคืนกูไปกินเหล้ากับเพื่อนโจรเกือบสว่าง
แล้วเมียพี่ไม่ว่าหรือ
เอ๋ตำรวจโทรมาบอกว่าโจรขึ้นบ้าน
เฮ้ยมันอันตรายนั่นน่ะ
ใช่แต่ถือว่ากูโชคดี
โจรขึ้นบ้านโชคดียังไงอะ
ก็ตำรวจโทรมาบอกว่าโจรโดนซ้อมสยับเลยสาหัสเลยเพราะเมียนึกว่าเป็นตัวกูน่ะ โอ้สำหรับผมนะเหรอเรื่องการทำกับข้าวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากสักนิดเลยนี่แหละนี่เป็นเมนูผัดถั่วพริกแกงของผมเองแหละแต่ไม่รู้ทำไมมันเหลือบานเลยเขาบอกว่ากินยากมากๆนี่นี่แค่เตะสั่งสอนนะทีหลังอย่ามาจอดรถขวางทางกูอีก
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี